พร้อมนะคะ
นี่น้องเจ้าคุณพ่อเป็นไงกันบ้างอะคะ
ระยะหลังๆผมไม่ค่อยลงรอยกับพ่อนะ พ่อเขาทำอะไรบางอย่างที่ผมไม่ค่อยเข้าใจแล้วผมก็รับไม่ได้ ผมว่าถ้าใครมาเจอแบบผมก็รับไม่ได้ด้วยกันทั้งนั้น จนบางครั้งมันทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเกลียดพ่อ
ความลับที่ซ่อนในใจ เป็นดังเมฆดำที่มืดมน ทุกก้าวคือความกังวล
อะไรยังไงคะ เมื่อกี้บอกว่ารักพ่อ แต่ทำไมในคลิปถึงบอกว่าเกลียดพ่อ เอ๊ะ หรือเป็นเพราะว่า คุณโจเข้าไปแปลงเพศมา เงียบ ไม่มีใครตอบ แสดงว่าไม่ปฏิเสธกันใช่ไหมคะ น้องเจ้าคะ พี่เข้าใจนะคะน้องเจ้า เป็นพี่พี่ก็รู้สึกแบบเดียวกัน วันดีคืนดี พ่อแท้ๆของตัวเองมากลายร่างเป็นสิ่งอื่นแบบนี้ ใครจะทนได้ล่ะคะ จริงไหมคะ จริงไหมคะ ใช่ไหมคะทุกคนจริงไหมคะ จริงไหมคะทุกคน
ไม่มีความลับอยู่ในโลกนี้ ความจริงก็รู้ไม่มีทางนี้